สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับในวิชาภาษาไทยนะครับสำสำหรับชั้นป .สี่ ในสัปดาห์ที่สี่ของเรานะครับวันนี้ อันนี้เราเรียนกันเป็นภาษาไทยคาบแรกเนาะ คาบแรกของสัปดาห์นี้นะครับตามตารางใหม่นะครับวันนี้เรามีตารางใหม่แล้วนะป .สี่ นะครับเราเจอกัน วิทยาวิทยาการคำนวณไปแล้วเนาะ วันนี้เป็นภาษาไทยนะครับวิชาหลักของเรานะครับ ก็ บอกก่อนว่าความพิเศษของภาษาไทยเนี่ย ในตอนนี้นะครับยังไม่มีหนังสือมานะหนังสือใหม่นะครับ ทีนี้ครูก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับ จดลงสมุดไปก่อนนะครับถ้าจดไม่ทันน่ะระหว่างที่ครูสอนไปจดไม่ทันก็ stop stop คลิปหรือว่าสรุปเอาแค่ที่เราอ่านเข้าใจนะครับนะไม่ต้องไม่ต้องเขียนหมดลอกหมดขนาดนั้นนะครับเอาแค่เอาเดี๋ยวถ้ายังไงก็ stop คลิปเอาก็ได้นะครับนะ อ้าวเริ่มกันนะครับวันนี้เราผ่านเรื่องของคำต่างๆมามากมายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวสะกดของมันนะครับตัวสะกดคือคำท้ายพยางค์ท้ายนะครับหรือ อักษรหมู่ต่างๆอักษรกลางนะครับสูงอักษรต่ำเดี่ยวต่ำคู่นะครับนะพอมาถึง พอมาถึง part นี้สัปดาห์นี้นะครับเราจะเจาะไปที่ยังอยู่ในชุดของการเป็นคำอยู่นะครับแต่เป็นการแบ่งคำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งรูปแบบนี้เป็นการแบ่งคำที่เรียกว่าคำเป็นคำตายนะครับนะเอามาดูกัน ชื่อดูน่ากลัวมากเลยคำเป็นคำตายนะมาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อ้าวคำเป็นกับคำตายนะครับเป็นการ อ้าว สมุดขึ้นมาเต็มตัวนะครับ โอ้ก็เตรียมปากกาก่อนเอา นะครับ สมุดขึ้นมาเต็มตัวใครจดไม่ทัน stop คลิปได้เลยนะครับนะ คำคำคำเป็นคำตายนะครับเป็นการจำแนกนะครับจำแนกคำนะครับ ตามลักษณะของระยะเวลาออกเสียงนะครับเพราะนั้นระยะเวลาออกเสียงหมายถึงความสั้นความยาวนะครับนะหมายถึงความสั้นความยาวนะ ไอ้ตรงระยะเวลาออกเสียงเนี่ยหมายถึงสั้นยาวนะ หมายถึงสั้นยาวนะ ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกัน มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันนะครับนะก็คือ ความความสั้นความยาวเนี่ยเปลี่ยนไปตามพยัญชนะต้น ตัวสะกดหรือวรรณยุกต์ต่างๆนะครับนะ ก็แตกต่างกันไปแต่เน้นนะครับเน้นตรงที่ว่า จำแนกตามลักษณะเวลาออกเสียงต่างกันนะครับนะ นะคำเป็นคำตายนะเอาทีนี้ มาแยกกันดีกว่า คำเป็น นะครับคำเป็นเปลี่ยนสีแดงดีกว่า คำเป็นนะครับคำเป็นเวลาเราพูดถึงเป็นเนี่ยอ่ะเป็น เท่ากับ ชีวิต ยืนยาวอันนี้มันต้องจดนะโค้ชพูดเป็นหลักท่องจำเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นคำไหนที่เป็นคำเป็นนะครับจะผสมด้วยสระเสียงยาว สระเสียงยาวเช่นสระอาสระเสียงยาวนะเช่นสระอาเห็นไหม อา อี อ่า อูเห็นไหม อู อี อา อ้าวยกตัวอย่างอีก โอ อ่า โอ ก็ได้หรืออะไรอ่ะสระแอ นะครับนะเหล่านี้คือสระเสียงยาวหมดเลยนะครับนะถ้าเจอลักษณะนี้ถือว่าเป็นคำเป็นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่ กง กล กลมเกยเกลจำได้ไหมที่เราเรียนไปแล้ว ห้าแม่นี้นะครับห้าแม่นี้นะ กงกลกลมเกยเกล นะครับจะถือว่าเป็นสระเสียงยาวนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมีวิธีการจำ นะครับอ้าวต่อไปคำตาย ตาย ชีวิตสั้น โธ่หนุ่มคนนี้ชีวิตสั้นจังเลย ตายซะแล้ว นะครับ ตายชีวิตสั้นเพราะนั้นผสมด้วยสระเสียงสั้นนะครับ คำไหนที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะครับคือคำตายและคำไหนที่สะกดด้วยมาตราแม่กก กด กบคือคำตายนะครับคือคำตายเดี๋ยวโค้ชจะไปยกตัวอย่างนะเอาโค้ชจะไปยกตัวอย่างแต่ให้เราดูก่อนว่าเอาต้องมีสระเสียงสั้นนะแล้วก็มีแม่กกกดกบเอายกตัวอย่างสระเสียงสั้นหน่อยเผื่อใครลืมนะครับเอา สระอะเห็นไหมเสียงสั้นไหมสระอะหรือสระอิ ได้ไหมได้นะครับ สระอุ นะครับ สระโอ นะสระโอรูปนี้นะหรือสระแอะ นะครับ มันจะเป็นคู่กันไปเห็นไหมสังเกตไหมสระในภาษาไทยจะเป็นคู่กันไปสั้นกับยาวสั้นกับยาวนะครับให้เสียงสั้นกับให้เสียงยาวแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ อย่าอ้าวทบทวนใหม่นะเป็นเสียงยาวตายเสียงสั้นคำคำเป็นจะมีแม่กงกลกลมเกยเกลคำตายจะมีแม่กกกดกบนะครับเอามาดู โค้ชมีเทคนิควิธีการจำเล็กน้อยนะครับ สังเกตไหมว่าคำเป็นคำเป็นเนี่ยมีมีห้าแม่ถูกไหมโค้ชให้ท่องจำคำนี้นมยวงอุ๊ยอะไรทะลึ่งหรือเปล่า นะครับ ทำไมถึงต้องท่องว่านมยวงเอาดู แม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กงห้าแม่นี้นะครับเป็นแม่ที่จะถูกเรียกว่าเป็นคำตาย ให้ท่องว่านมยวงเห็นไหม มีครบเลยแม่กลแม่กลม แม่เกยแม่เกลแม่กงนี่เห็นไหมนมยวงนะครับนะ นมยวง คือคำอะไรคำเป็นนะครับนะวิธีการท่องนะนี่คือตัวสะกดที่อยู่ในคำเป็นนะครับนะ เช่นมาดูเช่นแม่กลนะเช่นคำว่า อ่าโหยกตัวอย่างง่ายๆเลยอาทิเป็นนอนหนูเลยเช่นคำว่า สาร อ่าเห็นไหมสารสะกดด้วยนอนหนูนะครับเป็นแม่กลถูกไหม คำว่าสารตัวนี้นะครับเป็นแม่กลเพราะนั้นคำนี้ถือว่าเป็น คำเป็นนะครับเอาแม่กลมเช่นคำว่าอ่า อ่า หาม หามคำว่าหามเวลาเราแบกของขึ้นไหลเรียกว่าหามถูกไหม หามสระเสียงยาวด้วยแล้วก็แม่กลมด้วยนี่คำเป็นแน่นอน นะครับเอาต่อไปคำตายนะครับเรียกว่าท่องว่ากบฏ ทำไมถึงท่องว่ากบฏเพราะประกอบด้วยแม่กก แม่กบแม่กดนะกบดจึงให้ท่องว่ากบฏนะครับนะท่องว่ากบฏเอายกตัวอย่างนะครับ เอาในกรณีนี้เอาบวกด้วยสระต้องมีสระเสียงอะไรด้วยนะ สระ เสียง ยาวอันนี้ สระ เสียง สั้นนะครับ นะ เช่นเอาเช่นเช่นเช่นคำว่า กบนี่คำว่ากบ กบโอ้แม่แม่ซ้ำแล้วซ้ำแล้วเดี๋ยวหาว่าใบ้ คำว่า เอาคำว่าเป็นแม่กบเหมือนเดิมนะ คำนี้แล้วกันเอา สิบสออีบอสิบนะครับคำนี้มีสระเสียงสั้นด้วยมีแม่กบด้วยนะครับสิบนะมีสระเสียงสั้นคือสระอิถูกไหมสระอิเสียงสั้นนะอิ นี่แล้วมี และมีตัวสะกดเป็น อ่ะมีสระเสียงสั้นนะครับและมีตัวสะกดเป็นบอยไม้สระเสียงสั้นด้วยตัวสะกดเป็นแม่กบด้วยเห็นไหมเพราะนั้นนี่คือคำตายนะครับเอา เอาอีกเอาอีกเช่นเช่นเช่น อ่า หาดอุ้ย คำนี้นะครับเป็นมาตราแม่กดนะหออาดอหาดเป็นแม่กดนะครับ นะแต่มันมีสระเสียงยาวขึ้นมา อ้าวทำยังไงทีนี้ทำยังไงนะครับดอกจันตรงนี้ไว้เลยตัวโตๆนะครับจดเพิ่มลงไปด้วยนะครับใครสต็อปคลิปไม่ทันไม่ทันจดเพิ่มไปด้วย หากเจอ เจอ สระ เสียง ยาว กับ กับอะไร หากเจอสระเสียงยาวนะครับ กับ แม่กบ กด กบแม่กบฏเนี่ยนะ ให้ทำไม ดู ตัว สะกดก่อน นะครับให้ดูตัวสะกดก่อนนะ ดูตัวสะกดก่อนนะครับ นะอันนี้โค้ดหน้าโค้ดจะบังไหมเนี่ยเอาเอาเป็น อืมดูคนไม่เขียนแทรกข้างล่างดีกว่า สักครู่นะสักครู่นะ นะ นะครับเจอสระเสียงยาว แต่ดันไปเป็นแม่กดแม่กกแม่กบนะแม่กบฏเนี่ยนะ ให้ดูอะไรนะ ดูตัว สะกดก่อน นะครับให้ดูตัวสะกดก่อนเป็นอันดับแรกนะแล้วค่อยดูสระนะครับนะ เช่นเอาโค้ดมีมีกระดานกว้างๆเลย อ่ะย้อนย้อนย้อนให้จดเผื่อใครจดไม่ทันใครจดไม่ทัน stop คลิปเอานะครับ นะ อ่านะไปต่อนะครับหากเราเจอคำว่า เอาหาดเมื่อสักครู่นี้นะคำว่าหาดสระเสียงยาวแต่เป็นแม่กดนะครับให้ดูที่แม่กดก่อนเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำตายนะครับนะเช่นหรือเอายกตัวอย่างอีกเช่นคำว่า เปิดนะครับอันนี้เป็นสระเออนะครับนะปอเออรอเปิดเป็นสระเออถูกไหมแต่ดันเป็นแม่กดนะครับเพราะฉะนั้นคำนี้คือคำตายนะครับนะ คำว่าบาท เนี่ยบาทพระเนี่ยบาทพระที่เราใช้ใส่บาทเนี่ยนะครับนะ บาทนะครับคำว่าบาทตัวนี้ สระเสียงยาวนะแต่ดันเป็นแม่กดนะต่อเต่าเป็นแม่กดนะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นคำตายนะครับให้ดูตัวสะกดเป็นอันดับแรกแล้วค่อยดูสระต่อนะครับแล้วค่อยมาดูสระต่อนะ เช่นเดียวกันกับคำเป็นนะครับหากเป็นสระเสียงสั้นแต่ดันมีแม่นมยวง นะแต่ดันมีแม่นมยวงนะ เช่นคำว่า ศิลอ้าวเช่นคำว่าศิลสระเสียงสั้นนะสระเสียงสั้นนะ สระอิในภาษาเสียงสั้นนะแต่ดันเป็นแม่กลนะครับนะ ให้ดู ตัว สะกดก่อน นะครับดูตัวสะกดก่อนเป็นหลักนะครับนะ สระดูตามมาทีหลังนะอ่าไปต่อนะครับมีการบ้านเล็กน้อยนะครับนะให้ทำหกข้อเองไม่เยอะเลยนะครับให้ระบุคำเป็นคำตายในประโยคตามคำที่กำหนดให้ดังตัวอย่างนะครับนะเช่นตัวอย่างโค้ดให้มาว่าบ้านทรายทองประโยคนี้มีทั้งหมดสามคำแล้วก็ เขียนทั้งหมดสามตัว คำว่าบ้านนะครับนะ เป็นแม่กล แม่กลนี่อยู่ในคำตายเอ้ยคำเป็นแน่นอนนะครับนะแล้วทำเป็นเสียงยาวอีกนี่ยิ่งเป็นครับอีก ทรายก็เหมือนกันนะครับเป็นนะแม่เกยนะทองอ่ะแม่กงนะครับเป็นคำเป็นเอาทีนี้โค้ชเฉลยสักหนึ่งข้อ แก้วจอมแก่นอ้าวคำว่าแก้วนะครับแก้ว แม่เกิลนะแก้ววอแหวนแม่เกิลจำได้ไหมนมยวงท่องไว้ในหัวเลยนมยวงนะยวงยวงยออัวอ้าวแม่แสดงว่ามีแม่เกิลนี่นะ แม่นมยวงเป็นแม่เกิลนี่นะครับนะเอาแสดงว่าเป็นคำเป็นนะครับสระเสียงยาวแล้วก็มีแม่เกิลด้วยนะครับจอมอ่ะจอมแม่กลมนมยวงเอาเห็นไหมนมยวง เขียนตรงนี้ นมยวง กระบฏนมยวงนี่คือ เป็น กบฏนี่คือ ตายกบฏนี่ต้องตายนะครับอ้าวดูอะไรนะจอมจอมเป็นแม่กลมถูกไหมเอาแม่กลมนี่ นี่นมยวงอยู่ในแม่กลมเป็นคำเป็นนะครับนะ แก่นนี่คำว่าแก่นแก่นนมนี่นี่เห็นไหมนอนหนูแม่กลอยู่ในเป็นนอนหนูนะครับนี่ก็เป็นคำเป็นอีกแล้วนะครับมีแต่คำเป็นหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันเอานะครับอ่านี่นี่คำตายเห็นไหมนี่รออะกอรักรักแม่กก ไปดูกันเอานะครับการบ้านหกข้อทำเสร็จปุ๊บถ่ายมาให้ดูในไลน์กลุ่มด้วยนะครับใครถ่ายตอนที่กำลังทำอยู่ได้นะก็จะถือว่า น่ารักมากนะครับสำหรับวันนี้ เรื่องคำเป็นคำตายนะครับเรา ก็มีเพียงเท่านี้เรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่ยากไม่ยากนะครับนะดูไม่ยากเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนคำเป็นคำตายอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้นะ สำหรับป .สี่ ไม่มีหนังสือก็ทนเอาหน่อยนะลูกเดี๋ยวหนังสือมาจะเรียกมารับนะครับนะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ